เอ่อตอนออกตัวมานะครับรถผมก็ ต้องขี่มากี่เดือนอ่ะ เอ่อหนึ่งเดือนนะ น่าจะได้ขี่แค่เดือนเดียวเพราะว่าอีกสามเดือนจอดซ่อมนะรถผมออกมาได้สี่เดือนแล้ว เอ่อไอ้สามเดือนนั้นอ่ะ ก็คือจอดซ่อมรอแค่อะไหล่สองชิ้นนะแล้วก็
อืม น่ารักจังเลย
ลอง top speed นะ ก็คือข้อดีมีก็มีครับแต่ข้อเสียก็คืออะไหล่ติดแบ็คนั่นแหละครับ
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปทดสอบรถเจ้า ADV หนึ่งหกศูนย์ นะครับ วันนี้ผมจะเดินทางนะครับ จากสุรินทร์นะครับ ไปศรีสะเกษระยะทางก็ราวๆประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ อ่า ตอนนี้ เลขไมล์ผมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ กิโลนะ ผมจะไม่เปิดทริป A ทริป B นะ เดี๋ยวผมไปบวกลบเอา นี่ยูเทิร์นแป๊บหนึ่ง มา let's go
ผมจะยืนพื้นประมาณเอ่อเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะประมาณไม่เกินสักไม่เกินหนึ่งร้อยสิบแล้วกัน เพราะว่ารถนี้มันตันประมาณหนึ่งร้อยสิบห้ากิโล ไปไหน เมื่อกี้เจอน้องๆนะน้องๆนักศึกษาฝึกงานนะทักทายไปนิดนึง อ่าไฟเขียวพอดี เอ่อตอนออกตัวมานะครับรถผมก็ ต้องขี่มากี่เดือนอ่ะ เอ่อหนึ่งเดือนนะ น่าจะได้ขี่แค่เดือนเดียวเพราะว่าอีกสามเดือนจอดซ่อมนะรถผมออกมาได้สี่เดือนแล้ว เอ่อไอ้สามเดือนนั้นอ่ะ ก็คือจอดซ่อมรอแค่อะไหล่สองชิ้นนะนั่นก็คือกาบซ้ายเออชุดครอบไฟหน้าซ้ายกับขวา ก็คือรอนานมากเลยสามเดือนกว่าจะได้ ก็คือทางร้านอ่ะเขา ก็คือทางร้านอ่ะเขาเบิกศูนย์ใช่ไหม ก็คือขอเบิกกับศูนย์แล้วมันก็ยังไม่ได้สักทีก็คือมันก็เลยรอมาสามเดือน แล้วทีเนี้ยเหมือนเจ้าของร้านอ่ะแก รู้สึกสงสารผมมั้งแกเลยไปหากับเพื่อนเอ่อในเครือข่ายแกเป็นร้านขายรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนี่แหละก็คือไปหาได้แถวโซนบุรีรัมย์ก็รู้สึกโชคดีมากนะ ที่แบบได้มาขี่ก่อนไม่ต้องรอ สี่ห้า เดือนนะเพราะว่าบางคนหกเดือนนี่ยังไม่ได้เลยไอ้แค่กาบซ้ายหน้าขวา ADV หนึ่งหกศูนย์เนี่ย คุยเรื่องซีเรียสกันแล้วเรามาคุยเรื่องดีๆกันต่อดีกว่า ตอนนี้นะครับ ก็ออกมาจากบริษัทที่ผมทำงานอยู่นะได้ประมาณห้ากิโลแล้ว ห้าหรือสามอ่ะสาม สามกิโลครับโทษทีพูดผิด ก็อย่างที่บอกไปในข้างต้นนะครับ ว่าผมจะเอ่อ ขับเอ่อความเร็วสูงสุดของผมนะไม่เกิน หนึ่ง ร้อยสิบกิโลเมตรนะ เพราะว่ารถมันได้ประมาณเอ่อ top speed อ่ะมันน่าจะได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบแปดนี่แหละ หรือไม่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบนี่แหละบางทีผมก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ว่ามันได้เหลือเท่าไหร่ เพราะว่าผมจอดรถทิ้งไว้เอ่อสามเดือนนะผมเพิ่งได้ลองมาจับวันนี้แหละ จอดซ่อมแม่งโคตรเจ็บจี๊ดเลยรอสามเดือนอ่ะเหี้ยกว่าจะได้ขี่ ขออภัยในคำหยาบด้วยครับ การขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ต้องระวังตัวนิดนึงนะครับ เอ่อสาเหตุที่ผมเอ่อต้องจอดรถซ่อมอ่ะเพราะว่าผมขี่รถกลับบ้านนะแล้วว่าตอนเย็นนี่แหละช่วงประมาณห้าโมงหกโมงนี่แหละแล้วมีคนเมาเนาะ ขี่รถอีซูซุนี่แหละ อีซูซุหรือวีโก้นี่แหละคือขับมาชนผมนะก็คือเขาหลุดโค้งมานะเขาเมาหนักมากเลย หลุดโค้งมาชนผม ก็คือขับรถผิดเลนนั่นแหละ ไม่ได้หลุดหรอกแต่ขับรถผิดเลนนะครับก็คือเมามากนะครับ ขับรถผิดเลนมาชนผม แล้วพอได้เอ่อไปตกลงกันที่สถานีตำรวจนะตอนนั้นนะ ผมรู้สึกเครียดมากนะครับเพราะว่า ตอนแรกผมไม่ได้เครียดเลยเพราะว่ารถมันเป็นอะไรไม่เยอะใช่ไหมแค่ชุดสีหน้าพังแล้วก็ ไอ้ตรงแฮนด์เนี่ย แฮนด์ขับรถมันเบี้ยวนิดนึงก็มันสามารถซื้อเปลี่ยนได้แต่ผมไม่คิดว่าไอ้ชุดสีไอ้ครอบไฟหน้าซ้ายขวามันจะรอนานขนาดโอ้โหสามสี่เดือน อะไรแค่สองชิ้นแม่งรอสามสี่เดือนจะบ้า ใจหนึ่งก็อยากขยับไปซอนเตสนะแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆอ่ะ ชอบเอ่อที่ความเป็น Honda หรือเปล่าที่แบบเข้าศูนย์ไหนก็ได้อะไรก็ได้นะ คือผมชอบซอนเตสอยู่นะเอาจริงๆอ่ะ แต่ว่าที่ผมเลือก Honda เนี่ยเพราะว่า ศูนย์มันมีอยู่ทุกอำเภอมีอยู่ทุกจังหวัดนะครับ ผมก็เลยเลือก Honda แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นการเลือก ผิดครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตผม จะแปลกมากเลยนะไอ้เจ้า ADV อะไรสามห้าศูนย์อะไรไม่ติดแบ็คนะ ผมไปเจอใน Shopee อะไรเงี้ยอะไรยังอยู่ครบเลยนะชุดสีอะไรเงี้ย ผมก็อายุจะหลักสามสิบแล้วนะครับเอาเอาตรงๆเนี่ยคือถนนเส้นนี้ก็เพิ่งมาทำเนี่ยแหละผมก็เออรู้สึกดีดีกว่าไม่ทำอ่ะเนาะ มันจะได้เดินทางสะดวกแบบปลอดภัยขึ้นมาหน่อยสี่เลน มีเกาะกั้นอะไรประมาณเนี้ย เออเส้นนี้ต้องขี่ระวังนิดนึงนะ เพราะว่า มันชอบมีพวกรถที่ชอบเออแซง เนี่ยแซงข้ามเลนมา โคตรอันตรายเลยพวกเนี้ย ส่วนมากก็จะเป็นพวกกระบะซิ่งนะ ผมก็ไม่ได้มีอคติกับพวกกระบะซิ่งขนาดนั้น บางบางคนขับกระบะซิ่งแต่ว่าเขาก็จิตใจดีอะแต่บางคน อะไรก็ไม่รู้อะ ก็คือเอ่อที่ผมออกมา test รถนะครับ เพราะว่าจะได้ลองกล้อง GoPro Action เอ้ยไม่ใช่ GoPro สิ เป็นกล้อง Action Cam ครับ ก็คือ ดี เจ ไอ Action ห้า นะครับ ห้า Pro นะครับ แล้วก็ไมค์ ดี เจ ไอ Mic ทู นะครับ ไอ สองตัวเนี้ยสองอุปกรณ์เนี้ยมันเชื่อมต่อกันง่ายมากเลย เดี๋ยวก็ต้องไปลองฟังเสียงฟังอะไรว่าเสียงมันชัดไหมโอเคไหมดีไหมอะไรประมาณเนี้ย แต่จากที่ผมลองแบบต่อแบบไม่ได้ขี่มอไซค์นะ ยืนพูดหน้ากล้องปกติก็ชัดโอเคดีเลยนะ เสียงคมชัดโอเคเลยแต่ ลองมาขี่มอไซค์ไม่รู้ว่ามันจะมีลมตีเข้าช่องหมวกกันน็อกผมหรือเปล่าเพราะว่า หมวกกันน็อกผมมันมีช่องนะ ช่องบางเขาเรียกว่าช่องอะไรวะเอ่อช่องไอ้ติด ไอ้ขาติดกล้องอะครับ มันปิดไอ้กระจกไม่สนิทมันน่าจะมีลมเข้าเยอะอยู่หรอก ต้องไปทดสอบดู ถือว่าเร็วอยู่นะ สามสิบโลสามสิบนาที กิโลละนาที หรือไม่เร็วอะ มันมาติดช่วงไอ้ช่วงนั้นนะครับช่วงไอ้นั่นแหละไอ้ถนนสองเลนนะ คือรถติดมากเลยฮะ ตรงนั้นอะ โถกูมาอยู่ตรงนี้ อ่าตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงสำโรงทาบแล้วนะผมเพิ่งผ่านสีขอมาเมื่อกี้สำโรงทาบอีกประมาณสิบห้า สิบหกกิโล เอ้าไหนๆแล้วก็ ไหนๆแล้วก็เรามาลองเอ่อ top speed ADV หนึ่งหกศูนย์กันดีกว่าว่าได้เท่าไหร่ ดูเลยครับ ลอง top speed นะ ร้อยสิบแล้ว ร้อยสิบห้าแล้ว หกแล้ว อันนี้ผมไม่ได้หมอบไม่ได้อะไรนะชนลมเลย นั่งชนลมไปเลย ผมแค่ก้มกล้อง Action Cam ลงนิดหน่อย ได้อีกไหมได้อีกไหม ถ้าก้มน่าจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบอยู่ นี่น่าจะตันประมาณหนึ่งร้อยสิบเจ็ดชนลมนะ ตอนนี้ลมก็ต้านผมพอสมควรอยู่นะ ผมเคยลองได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่หรือหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่แหละ เอ่อตอนซื้อมาแรกๆนะก็ถือว่าแรงโอเคอยู่ top speed แค่เนี้ยก็เพียงพอสำหรับผมแล้วนะ ก็คือไม่ต้องไปเอาพวกเอ่อ Forza พวก ADV สามห้าศูนย์อะไรเงี้ยแค่นี้ก็เพียงพอสำหรับผมแล้ว เพราะว่า คนบางคนนะครับขับเก้าสิบเขาก็เร็วแล้วอ่ะสำหรับผมเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็เร็วมากๆแล้วอ่ะ ผมพอใจแค่ความเร็วแค่เนี้ย มันก็โอเคแล้ว ขี่รถสนุกสนุกครับ ไม่ต้องขี่เร็วอะไรมากมาย ส่วนไอ้พวกร้อยสิบร้อยสิบห้าอะไรเนี่ยไว้ แซงแล้วกันอีกสักสิบ ยืนพื้นเอ่อ touring อ่ะถ้า touring อ่ะผมก็มีเป้าหมายว่าจะยืนพื้นสักไม่เกินร้อยนะ ส่วนไอ้ร้อยสิบร้อยสิบห้าไว้แซงพอ เราจะไปเค้นรถให้มัน เร็วขนาดนั้นก็ทรมานรถอ่ะเนาะ อ่าและเวลานี้ก็ได้เวลาเติมน้ำมันแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ปั๊มน้ำมันสำโรงทาบนะ พอดีเลยจะได้เช็คฟุตด้วยว่าเสียงโอเคไหมเสียงชัดไหม ถ้าเสียงไม่ชัดนี่ชิบหายเลยนะบอกไว้ก่อน <laughs> โอ้โหเซ็งเลยอ่ะอัดมาตั้งนาน ต้องลองเช็คดู มีใครเติมให้ไหมจ้ามีใครเติมให้ไหมจ้า ปั๊บ โอเค พี่เซ็กท่อดังนะ อืมน่ารักจังเลย มีที่จอดมอไซค์ไหมมีที่จอดมอไซค์ไหม ปั๊บ ระบบชาร์จไฟฟ้า อ่ะ อู้ เช็คดูก่อน ปวดตูดมากเลยเอ้ากูลืมปิดฝาถังนี่วะ เมื่อกี้ก็ไปทดสอบเสียงอะไรนิดหนึ่งแล้วนะ ผลสรุปก็คือเสียงก็โอเคอยู่แต่ว่าแตกยับเลย ต้องเป็นรถใหม่ว่ารถยังไงผมไม่รู้อะ ขี่งี้ไปก่อนแล้วกัน ไปกันต่อ ปลายทางศรีสะเกษอีกห้าสิบโลครับพี่น้อง ในที่สุดก็ถึงอุทุมพรพิสัยแล้วครับทุกคน ก็จะมีสะพานแบบนี้นะขึ้นนะเขาเพิ่งมาทำนะครับ ทำกี่ปีนะสองปีมั้งถ้าจำไม่ผิด สองปีนิดๆในที่สุดก็เสร็จแล้วสะพานข้ามทางรถไฟ
สวยสวย ค่อยๆไปไม่ต้องเร็วมาก ผมไม่รู้ว่า footage มันจะสวยไหมนะ เพราะว่าถ่ายจาก Action Cam อะ เซ็นเซอร์มันเล็กนิดเดียวเอง น้อยน่าจะเยอะ อ่า ตอนนี้นะครับก็ ขี่มาระยะทางประมาณ เก้าสิบหก กิโลเมตรแล้วนะ ผมเริ่มต้นจาก เอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อย เก้าสิบสี่ หรือ เก้าสิบห้า นี่แหละ น่าจะประมาณนี้ก็อยู่ระยะทางก็ประมาณ เก้าสิบหก กิโลเมตรแล้วนะ ก็ขอพูดตรงๆนะครับเป็นรถที่ เอ่อ ขับขี่สบายมากเลยครับ ขับสนุก บิดติดมือ แม่งโคตรมันอ่ะ บิดทีติดมือติดมือ บิดติดมือจริงๆอ่ะ บิดสนุกครับ แต่ค่าน้ำมันนี่ไม่รู้นะ น้ำมันตอนนี้ก็อยู่ที่ เอ่อ สามสิบแปดจุดเจ็ด กิโลต่อ ลิตรนะ สามสิบแปด สามสิบเก้า โลลิตรนี่ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันอยู่นะ โอเคเลย ดีเลยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันโอเคระดับหนึ่งเลย ความเร็วที่ผมขี่มา แปดสิบ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย นะ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ เพราะว่าไอ้ที่ผมลอง หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด อ่ะก็คือลอง top speed เอามาสรุปกันเลยดีกว่า ก่อนจะปิดคลิปนะครับ ก็เจ้า ADV หนึ่งหกศูนย์ คันเนี้ย ขับขี่ดี บิดสนุก บิดติดมือ เหมาะมากๆสำหรับการขี่ทางไกล แต่ไม่ไกลมากนะครับ <laughs> ที่ว่าไม่ไกลมากก็คืออะไรระยะทางประมาณเอ่อพันกิโลเงี้ย มันก็คนเราไม่น่าจะบิดติดอะไรขนาดนั้นอะ บิดเป็นพันกิโลอะไรเงี้ย ผมน่าจะไม่ไหวแต่คนอื่นสำหรับคนอื่นนะในกลุ่มนะผมเห็นนะ ก็คือเขาบิดไปอ่ะประมาณพันอะไรนะ เขาบิดไปไกลๆอ่ะเที่ยวเชียงใหม่อย่างเงี้ยแปดร้อยโลอย่างเงี้ย คือเขาบิดได้ไงผมอะไม่สามารถบิดได้แบบนั้นนะของผมเต็มที่อ่ะห้าร้อยโลนะไม่เกินนี้นะ แต่ว่ามันก็ต้องเช็คสภาพรถสภาพอะไรด้วยว่ารถมันพร้อมไหมอะไรไหมยังไงไหม ก็ต้องสำหรับคนที่เดินทางไกลจริงๆนะก็เช็ครถด้วยครับว่ารถเออสายพานเป็นยังไงเม็ดตุ้มถ่วงเป็นยังไง มันโอเคไหมมันดีไหม เช็คน้ำมันเครื่องเช็คน้ำหล่อเย็นนะครับเช็คให้หมดเลยครับเพื่อให้รถมันพร้อมที่สุดสำหรับการเดินทางไกลนะ
ของผมเนี่ยแค่จากสุรินทร์มาศรีสะเกษเนี่ยร้อยกิโลมันจิ๊บจิ๊บมันสบายมากเลยสำหรับ เอ ดี วี หรือว่าคันอื่นก็สบายวะแต่แต่ว่าสำหรับผมอะที่ลองขี่มานะ ก็คือผมขี่สกูปี้ กับเอ่อสกูปี้ตัว สองพันยี่สิบสาม นะ แล้วก็คลิกร้อยยี่สิบห้าตัว สองพันยี่สิบสองอะ เออมันก็เหนื่อยมากเลยนะ ปวดเข่าด้วย แต่ เอ ดี วี นี่ดีหน่อย มีที่เหยียดขาเหยียดอะไร ก็คือข้อดีมีก็มีครับ แต่ข้อเสียก็คืออะไรติดแบ็คนั่นแหละครับ หากใครชอบก็ซื้อครับ ไม่ชอบ ไม่ต้องซื้อครับ แค่นั้นแหละครับ เงินคุณไม่มีใคร มาชี้ชะตาคุณได้ อ่ะ มาต่อกันอีกหน่อยนิดนึง จะถึงละ โอ้เปียชา สวัสดีศรีสะเกษ สำหรับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าพาท่องเที่ยวหรือไม่ก็ติด crash bar นี่แหละครับ เดี๋ยวดูก่อน ว่า crash bar มาวันไหน โอเค ไว้เจอกัน บ๊ายบาย งานกาชาดศรีสะเกษยังไม่จบอีกแล้ววะเนี่ย